พ่อใหญ่เอาไถออกให้เลย
35 70 คือเลขกำกับ เป้าหมายคือเงินรางวัล 70,000 บาท คุณทำได้ไหม ทุกจุดทุกหม่องเรียบร้อย ปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกไกลๆได้หลายๆ ไปทีมงานแม่เลี้ยงเป้บวกหลานพญาแถน จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ดันไปลูก ดันไป อย่าหยุด ดันไป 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 เป้ เป้ โอ้ จักสิหมุนทางไหนนะครับ
ใจสิหลุดสิขาด นำแม่เลี้ยงเป้